มาครับ เอาเลยครับ อ่ะนั่งเลยครับเอาเลยนั่งเลย
ไปแล้วครับ
นะครับก็ พี่คงไปดูมาหลายๆวิชาแล้วนะครับ สำหรับห้องปฏิบัติการนี้นะครับ ก็คือห้องปฏิบัติการเครื่องจักรไฟฟ้านะครับ ถามว่าไฟฟ้าน้องๆทุกคนรู้จักไฟฟ้าไหมครับ รู้จัก ไฟฟ้าคืออย่าง ทุกคนเคยใช้ไหมเคยใช้ รู้จักไหม แล้วมันคืออะไร
พลังงานครับ
อ่ะ พลังงาน
พลังงานรูปแบบหนึ่ง
ถูกต้องครับพลังงานรูปแบบ แต่เป็นพลังงานที่ครับ มนุษย์เราเอามาใช้ประโยชน์นะครับเดี๋ยวห้องปฏิบัติการนี้คือห้องปฏิบัติการเครื่องจักรไฟฟ้า ก็คือจะศึกษาเกี่ยวกับในเรื่องของการใช้งานพลังงานไฟฟ้า นะครับ การแปรผันพลังงาน แปรผันพลังงานคืออะไรนะครับ ก็คือเปลี่ยนพลังงานจากไฟฟ้าไปเป็นไฟฟ้า เปลี่ยนจากพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกล เปลี่ยนจากพลังงานกลกลับมาเป็นไฟฟ้า นี่คือ หลักๆในห้องปฏิบัติการนี้นะครับอย่างเช่น ชุดนี้ที่เอามาสาธิตให้ดูตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น ผมว่าเป็น mini project นะครับเป็น สื่อเป็นโครงงานที่นักศึกษา ได้เรียนวิชานี้แล้วแล้วก็เอามาสร้างขึ้นมานะครับ ก็คือเป็นการศึกษาว่าจากทฤษฎีที่เรียนอยู่นะครับ ก็คือ ทฤษฎีเขาว่าไว้ว่าขดลวดไฟฟ้าเมื่อเราเอามาพัน แล้วเราใส่กระแสไฟฟ้าเข้าไปขดลวดเนี่ยขดลวดชุดนี้ จะเกิดเป็นอำนาจแม่เหล็กจะเกิดเป็นแม่เหล็กไฟฟ้าขึ้นมานะครับ ก็คือขดลวดนี่ก็คือ เป็น เกิดเป็นสนามแม่เหล็กพอเอามีแกนเหล็กข้างในแกนเหล็กนี่ก็จะกลายเป็นแม่เหล็ก นะครับ เป็นแม่เหล็กที่มีการกลับไปกลับมาของขั้วแม่เหล็กขั้วเหนือใต้สลับไปมาขึ้นอยู่กับความถี่ที่เราใส่เข้าไป ซึ่งความถี่ที่เราใส่เข้าไปคือ ความถี่50เฮิรตซ์ก็คือ จะเกิดการกลับไปกลับมาของขั้วแม่เหล็กในแกนเหล็กเนี่ย50 ครั้งต่อวินาที นะครับไปเป็นผลทำให้เกิด มีเส้นแรงเหล็กขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วเกิดเอาขดลวดอีกชุดหนึ่งเอามา ทาในแกนเหล็กนี่เกิดการเหนี่ยวนำเกิดแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำขึ้นที่ขดลวดชุดนี้ จะเกิดเป็นการแปรผันพลังงาน เกิดเป็นพลังงานขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดเป็นขดลวดเปล่าๆตรงนี้ยังไม่มี ไป เข้าไปเตือแล้วก็เขาใส่กระแสไฟฟ้าเข้าไป ได้ยินเสียงครับ นี่คือเสียงการทำงานนะครับ เพราะว่าครับเกิดเส้นแรงแม่เหล็กแล้วเส้นแรงแม่เหล็ก เป็นการกลับไปกลับมาของขั้วแม่เหล็ก คือขั้วเหนือขั้วใต้กลับไปกลับมา50 ครั้งต่อวินาทีเนี่ยที่เกิดการสั่นสะเทือนเพราะว่าในนี้จะมีครับมีแท่งเหล็กอยู่ เออเป็นแม่เหล็กมัน ดูกันไปมาไปมาอย่างเงี้ย50 ครั้งต่อวินาทีนะครับ มันจะสั่น นะครับ เกิดเส้นแรงเหล็กขึ้นในแกนเหล็กละนะครับ ต่อไปถ้าเกิดผมเอาขดลวดอีกชุดหนึ่งมาใส่เข้าไปที่แกนเหล็ก แล้วผม เกิดการเหนี่ยวนำขดลวดนี่ไหมครับเกิดการเหนี่ยวนำปุ๊บก็จะเกิดเป็นไฟฟ้าขึ้นมา ไฟฟ้าก็ ต่อไปที่หลอดไฟเมื่อหลอดไฟได้รับกระแสไฟฟ้ามันก็ทำงานหลอดไฟก็จะสว่าง นั่นคือหลักการ นี่คือเปลี่ยนจากไฟฟ้าเป็นไฟฟ้า โดยที่ไม่ต้องต่อสายโดยตรงนะครับเห็นครับแค่ใช้แม่เหล็ก ในหลักการนี่คือสร้างมาเพื่ออธิบายหลักการตรงนี้นะครับ ต่อไป ถ้าเกิดต้องเปลี่ยนจากพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกล ซึ่งด้วยตัวของมันเองมันเปลี่ยนจากไฟฟ้าเป็นพลังงานกลอยู่แล้วหรือเป็นแม่เหล็ก แต่ถ้าเกิดเอาแม่เหล็กไปใช้งานนะครับขึ้นอยู่ว่าเราจะใช้งานแบบไหนถ้าเกิดผมเอาแผ่นเหล็กมานะครับ ตามคุณสมบัติของเหล็กคือเมื่อเจอแม่เหล็กเป็นไงครับ มันจะเกิดแรงดึงดูดใช่ไหมครับแม่เหล็กก็จะติดกับ แผ่นเหล็กจะติดกับแม่เหล็กนะครับมาดูตอนนี้ ผมเอาแผ่นเหล็กวางไว้นี่วางไว้ห่างๆครับผมเปิดสวิตช์ แผ่นเหล็กก็จะเป็นครับ แผ่นเหล็กก็จะมาติดกับแท่งเหล็ก นะครับนี่คือเกิดแรงดึงดูด นะครับ ถ้าเป็นแผ่นเหล็กแต่ถ้าเกิดผมเปลี่ยน วัสดุผมใช้อลูมิเนียม ใส่เข้าไปนะครับ แล้วผมนี่แสดงเหล็ก เกิดแรงผลัก เพราะคุณสมบัติของอลูมิเนียมนะครับ นี่ก็คือ เกิดแรงผลักทำให้เกิดนะครับ เป็นแม่เหล็กที่ทำให้อลูมิเนียมเนี่ยมันลอยตัวได้ นะครับ พอหมดอำนาจแม่เหล็กปุ๊บมันก็คืนสภาพมันกลับมาเป็นสภาพเดิม ผมเอาแผ่นใหญ่ขึ้น นะ แผ่นใหญ่ขึ้นแรงก็จะมีมากขึ้นนะครับนั่นคือ เป็นการศึกษานะครับ การทำงานนะครับ ของการแปลแผนพลังงาน นะครับ แล้วก็เอาคุณสมบัติตรงนี้เราเอาไปใช้ประโยชน์อย่างเช่น ไปสร้างให้เป็นมอเตอร์นะครับมอเตอร์เหนี่ยวนำแบบ induction โรเตอร์บ่มีขดลวดเลยมีแค่แท่งอลูมิเนียมอยู่ มันก็ทำให้มอเตอร์หมุนได้ หรือจะทำพวกรถไฟฟ้า นะครับรถไฟฟ้าคือสร้างสนามเหล็กขึ้นมา แล้วก็มีแผ่นโลหะ หรือสนามเหล็ก ฝั่งตรงข้ามก็ทำให้เกิดแรงยกเอา